โอ้โอ้โอ้ มันไปติดอยู่ไกลๆพุ่น
ติดอยู่ปลาย
อืม
ป้าละลาย
โอ้
ป้าละลายละลายออกแล้ว
ติดอยู่รอบปลายๆอยู่รอบไกลๆ อ๋อมันมาเป็นหมู่เป็นบาทจั่งซี้
มันมาถึงปาก
นะครับผมก็สิเบิ่ง ยายอีก บาท จักหน่อยก่อนครับเพิ่นก็สิ เปลี่ยนถ่าย <laughs> อันนี้สดอยู่เทิงอั่นสะดุ้งเทิงอั่นเพิ่นบ่ทันได้กินหัวข้าวหัวน้ำอยู่ครับ มันก็สิกินข้าวเนาะ ผมก็บ่ทันได้กินครับผม แล้วก็สิเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนครับ อืม อืม แม่นบ่ล่ะ สิปิด <laughs> สิปิดสิไปแล้วก็ยังต้องเต้นสวดๆอยู่ โอ้
โอ้ตัวบักใหญ่ยังหลอด
อืมอืมอืม
เมื่อวานนี่ข่อยนอน
สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานต้อยครับผมครับ มาน้ำพองคือเก่าครับ บ่ไปไสไกลดอก อยู่แต่บ้านเจ้าของนี่แหละ นะครับ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งนะครับเป็นยกสะดุ้ง น้ำก็บกลงไปหลายครับลงมายืนทางใต้ได้แล้วน้ำบ่ หลายครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี่น้ำบกลงแบบ เรื่อยๆลงแฮงครับมาแฮงก็ลงแฮงครับ นะครับมื้อนี้ยายกุลมายกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งของเพิ่นมีเรือทางพุ่นอยู่
ยายเข็มติดธุระ
เพิ่นก็ต้อง โอ้ยายเข็มบ่มาไอ้ 2-3 มื้อแล้วครับ ยายกุลเลยมายกอยู่นี่ อืม โอ้ปลาตัวงามก่อน น้ำมาใหม่ๆตัวเลยเนาะยาย
ย้ายเอา3 เซนลง
โอ้
ป่าหน่อยมันเลยบ่คะ ว้าวช่องเสียง
โอ้โอ้โอ้ มันไปติดอยู่ไกลๆพุ่น
ไปติดอยู่ปลายนะ
อือ
ป้าลายๆบ่ยังมาทำ
โอ้
ป้าปลาลายๆบ่ได้
ติดอยู่แล้วไปปลายๆอยู่แล้วไกลๆ มันมาเป็นหมู่เป็นบาทจั่งซี้
มันบ่ถึงป่า นับไปแล้วก็ เลิกนะ
ตัวหนึ่ง
โอ้ยมันบ่มานกันเนาะเด้อ
ทีละตัวครับ นะครับผมก็สิเบิ่ง ยายอีกจักบาท จักบาทก่อนครับเพิ่นก็สิ เปลี่ยนถ่าย <laughs> อันนี้สดอยู่เทิงอั่นสะดุ้งเทิงอั่น เพิ่นบ่ทันได้กินหัวข้าวหัวน้ำอยู่ครับ เพิ่นก็สิกินข้าวเนาะ ผมก็บ่ทันได้กินครับผม อันนั้นก็สิเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนครับ
ลงอีกแล้วครับ
แม่นบ่ล่ะ สิปิด <laughs> สิปิดสิไปแล้วก็ยังต้องเต้นสวดๆอยู่ โอ้
รู้ตัวไงยังหลอดสิหลอดออก
มันยังอ้วนเท่าใดมันยังจ่อยๆอยู่ ไปก็ได้เบิ่งอีกจักบาทก่อนครับผมแล้วสิ เซาบาดนี้เบิ่งก่อน เป็นจั่งใด
พันยก
อีกตัวหนึ่งปลากระจ้อยจ้อยหรอกครับปลาน้ำหัวนี่ ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ละตัวก็ดีครับแค่นี้ก็บ่ได้
หลุดหลุด ฉันไม่ยกหมองของข่อยค่ะ ฉันบ่ถือ ยกหมอง ยกง่ายออก ยกหมองนั่นเด้อ ยกง่ายออก ถ้ามาน้ำค่อยส่งขุนหน่อยหนึงเลยเนาะ บ่มันขุนมันขุน มันบ่ใสคือเมื่อวานนี้ เศร้าก็เศร้าละลายมันบ่ถือกับมันหมดแล้ว
โอ้หลุด
กินก็หน่อยหนึงอยู่เมื่อวานนี่กินเขียว เบิ่งสะดุ้งถือมันได้ล่ะ
สองตัวครับ
มันยาย นี่มัน
<coughs>
จับข้างพวกไว้หัว
<laughs> <laughs>
จนไป ว่ามันจะจนกลับเลย น้ำมันแห้งอยู่ ตั้งใน อันนี้ท่านเงียบเนาะ ไป4-5 บาทตรงนี้
อืมอืมอืม โอ้สองตัวครับตัวใหญ่อยู่
เมื่อวานนี่ข่อยนอนจะนอนบักรถเขาเมียบ้านเลย เจ้าก็ลูกมากินข้าวกับสมปลาเจ้าให้ละ <laughs> ป้าที่โทว่าแบบบ่ฟื้นเลย ตากะสิอยู่ เจ้าของเพิ่นบ่มาก็สิอยู่นี่แล้ว เรื่องข้านขามข้านทางเฮือ เป็นรถไม่แม่กัน
ว่า
โอ้ย ถ้าแม่นผิดบ่ผิดเด้อนั่น เจ้าของมีโรคประจำตัวสิไปฉีดให้ตายบ่เอา รับได้ นี่คือเรื่องนี้มาเจอ เอาสิ
แต่พอได้อยู่ครับบาทละตัว
สั่นกับ
ได้อยู่บ่ขาด
เอานั่น แต่บ่สั่นก็ยัง
แต่คันมันสิบ่ถูกเลยมันก็บ่ถูกให้ซะ
โยกกัน โยกกันนี่ดีผัดบ่อยากเปลี่ยน2 เส้นหาได้บัด
นี่ว่า3 เซนไปยกอ่ะ
เออ
3 เซนหรอยก
ฮ้อนปลาแล้ว3 เส้นฮ้อนเอาปลาแล้ว ก็สิไปยกเอา
บอกกูบอกว่ามันหน่อย
มื้ออื่นสิเอาโต๊ะมาพร้อมให้บักรถเอาโต๊ะมาให้นำตัดขาโต๊ะใส่แล้วก็สิเอามาไว้พร้อมหาอยากยก จังบ่ได้ยืนน้ำลึก
อยู่นี่ก็ได้บาทละตัวสองตัวอยู่
ห้าม ห้ามออกแล้วห้ามลอก
ปิ้งบ่แซ่บกับมันบ่มัน เรียนอยู่ ไม่อะไรห้อยเวทว่ามึงเอารถไถมาตำให้กูแน่น่าวะ
ของในป่วยก็ดอกกระเดีย กันว่าเจ้าของมีสนด
เดี๋ยวผม
มาหอด
สิมาตำให้ดอกว่าท่านว่า เขาบ้านไปรถไถมา ตำบอกที่ขึ้นนี่ไหม แต่เราไม่ได้มาอย่างไง ขากลับไปมันไปเสียดอยู่ข้างทางมอง น้ำไหลลอดถนนนั่น รอมันตกลงหันนั่น สัตว์ลูกปลาไว้ไอ้วาดถึงเนาะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ใช้รถบ่งวน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ ได้จักโลล่ะ ของข่อยอัน เก้าแสนเหนียว ซื้อพร้อมกันสามคน อันนี้หันกับเก้าอันนี้กับเก้า อันมือข่อยกับเก้าคือกัน มือติดติดเก้า อันบางเก้าเนี่ยเอาดอกอ้วน
บ่ได้แล้วครับ แต่นะครับผมถ้ามาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ผมก็สิเข้าบ้านแล้วครับ เพิ่นยกก็บ่ถึกนะหลายคนแล้วยายกุลก็ สิเข้าบ้านคือกันครับผมก็บ่ทันได้กินข้าวเนาะ ถ้า แม่นนั่น จั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับอาจจะมีคลิป ผมมีอยู่2คลิปนะครับระหว่างช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ ผมก็สิออกมาอยู่จั่งซี้ล่ะ ห่าลางมื้อก็ได้คลิปยามมื้อเช้าห่าลางมื้อก็ได้คลิปยามบ่ายครับผม ห่าลางมื้อบ่ได้เลยออกมาเบิดมื้อก็บ่มีปลาครับผม มื้อนั้นมันก็สิเข้าบ้านแล้วครับผม นะครับผมถ้ามาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดี